เอาเรื่องฌานวิสัยกับอภิภูเหมือนหรือต่างกันอย่างไร พยัญชนะสองคำฌานวิสัย กับอภิภูนะ เอาคร่าวๆจากหยาบๆไปหาละเอียด ฌานคืออะไร ฌานคือไฟ คือพลังงานชนิดหนึ่ง มีหน้าที่อะไร ฌานมีหน้าที่เผากิเลส ฌานมีหน้าที่เผากิเลส
ครับผม เด็กๆเคยได้ยินคำว่าฌาปนกิจไหมครับ นั่นนั่นสะกดอย่างเดียวกันเลย ฌาปนกิจแปลว่ากิจที่ต้องทำการ เผาเพื่อขจัดสิ่งที่เป็นซาก ซากนั้นเขาเรียกว่าศพนะสวะเนี่ยสวะ สอสลาพอพานเป็นภาษาสันสกฤตแต่ถ้าเป็นภาษาบาลีจะเขียนว่าสอเสือวอแหวน สวะแปลว่า ถ้าถ้าแปลเอาจริงๆก็แปลว่าสิ่งหมักสิ่งดองสิ่งเศษสิ่งเหลือนะ ฌานเพราะท่านจึงแปลความหมายของฌานก็คือการเผาการทำลาย อาก็จะพูดรอพอจนกว่าพอท่าน <laughs> พอท่านพร้อมแล้วก็นิมนต์ครับ
พร้อม ฌานนี่ ตรงๆเลยในพจนานุกรมบาลีไทยเขาก็ยังเกือบทิ้งแล้วนะ เขาก็ยังแปลว่าไฟแปลว่าเพลิงอยู่ แต่เขาก็นำหน้าด้วยการว่าเพ่ง แปลว่าเพ่งแปลว่าทำให้มันเป็นหนึ่งเป็นอะไรอะไรของเขาไปตามภาษาความเข้าใจของเขาเขาก็ เขียนลงไปในพจนานุกรมว่ามันแปลว่าอย่างนี้มันหมายถึงอย่างนี้ตามเข้าใจซึ่งมันเพี้ยนออกไป ไกลแล้ว จริงๆแล้วคำว่าเพ่งเนี่ย มันก็เป็นคำกลางๆนะ เพ่ง ถ้าเพ่งจดจ่อจดจ้องจริงก็เพ่งหนักๆก็เพ่งรู้เพ่งเห็นเพ่งเผา เพ่งเผา อาตมาเคยอธิบายใช้คำว่าเพ่งเผา เพ่งให้รู้ หรือ จับ จับอันนั้นให้มั่นแล้วก็เรียนรู้อันนั้นว่าเป็นกิเลส อย่าให้มันไปไปเอาเนื้อจิต หรือเนื้อเจตสิกเอาแต่เฉพาะเนื้อกิเลสมันเป็นพลังงานที่อยู่ด้วยกัน กิเลสกับจิตนี่มันแม่มันเหมือนจะเป็นหนึ่งเดียวกันเลยนะ แยกให้ออกอาการกิเลสกับอาการจิตสะอาดจิตแท้ๆกับจิตแก้คือกิเลสเนี่ย นะ มาแยกตรงความรู้สึกที่เวทนาเวทนาแท้ๆเวทนาเห็นอันนี้สีขาวโอ้ขาวช่องเป็นความจริง แต่เวทนาเกก็บอกว่าเออขาวนี่อยากได้ ขาวนี่ชอบใจ ขาวนี่ไม่ชอบใจก็ได้ นั่นคือเกละ เพี้ยนไปจากหนึ่งเอาก็ขาวมันก็ขาวอย่างนี้ ไทยมาเจอขาวนี่ก็คือขาว จะใช้ภาษาไทยก็เรียกว่าขาว ใช้ภาษาจีนเรียกว่าอะไรก็ว่าไปขาว เรียกภาษาฝรั่ง ว่าขาวว่าอะไรก็เรียกไปตามภาษาฝรั่ง ภาษา อะไรอีกก็แล้วแต่ ภาษาสเปนภาษา แอฟริกันเขาจะเรียกอันนี้ว่าอะไรก็ว่าไปตามภาษาเขาแต่สัจจะมันคือ เนี่ยขาวๆอย่างเงี้ย เป็นหนึ่งเดียวเหมือนกันหมด อย่างอื่นภาษาก็เรียกไปแต่มันก็หมายถึงอย่างเดียวกัน ส่วนไม่อย่างเดียวก็คืออารมณ์ต่างกัน ชอบหรือไม่ชอบ นะ มันมีแฝงออกมาจากรู้จากความขาวเป็นอย่างหนึ่งอย่างเดียวสัจจะเป็นหนึ่งเดียวไปอีกอันหนึ่ง นั่นนะคือสิ่งที่มันเป็นของเก ต้องเรียนรู้ของเกนั่นให้ได้อย่าให้มันมาปน เพราะงั้นฌานนี่ก็จะเผาของเก วิสัยนี่คือ ตัวเราสยะนี่คือตัวเรา ตัวเราที่เก่ง อาตมาเคยอธิบายมันเป็นสี่คำ หนึ่งอาศัย สองนิสัย สามวิสัย สี่อนุสัย
อ่าอีกทีนะครับพ่อท่านหนึ่งอะไรนะครับเด็กกำลังจะตั้งใจจด <laughs> หนึ่ง
อาศัย
อาศัย
สองนิสัย
นิสัย
สามวิสัย
วิสัย
สี่อนุสัย
อนุสัย
อาศัยก็คือสิ่งที่เราต้องอยู่กับมันนี่แหละ ยังไงยังไงก็ต้องอยู่กับมันเรียกว่าอาศัย
เจ็บไหมเอามือไหม
อาศัยอยู่กับมันอยู่อย่างนี้แหละ
มันไม่แข็ง
จนกระทั่งสิ่งที่เป็นเราสยะนี่เป็นเราเป็นไปจนกระทั่งเป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติเรียกว่านิสัย ความเป็นเราอย่างไร เราเป็นคนอย่างไร ก็คือเรามีนิสัยอย่างนั้น เอาคำว่านิสัยเป็นภาษาเลยพวกเราคงเข้าใจแล้ว คือสิ่งที่เราเป็นนั่นแหละพฤติกรรมของเราเอาความเก่งความไม่เก่งอะไรอะไรความเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จะดีหรือจะเลวอะไรก็เป็นนิสัยแบบนี้มันนี่มันนิสัยเลวหรือนิสัยดีอะไรก็แล้วแต่ เป็นอย่างนั้น ส่วนวิสัยนั้นก็คือเป็นได้เก่งกว่านิสัย เลือกเฟ้นและฝึกตน วิแปลว่าไม่ก็ได้ แปลว่า วิเศษ แปลว่าเจริญมากขึ้นก็ได้วิเนี่ย แปลว่าไม่ก็ได้ไม่ดีก็ได้แปลว่าดีก็ได้ดีเยี่ยม เพราะฉะนั้นคนก็คงทำสิ่งที่ดีเยี่ยมไม่ใช่เป็นเอาสิ่งที่ไม่ดีเยี่ยมใช่ไหมวิสัย นะ ก็ทำให้ดีเยี่ยมได้จึงเรียกว่าวิสัยสูงกว่านิสัย นิ วิสัยสูงกว่านิสัย จนเป็นอัตโนมัติ เป็นอัตโนมัติยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นจนเป็นเองเลยเรียกว่าตัทตา ก็คืออนุสัย อนุเป็นคำแปลว่าตาม อนุเนี่ยแปลว่าตาม ก็ตามที่ตัวเองสั่งสมมาทั้งหมดแล้วก็อยู่ จะเรียกว่าอาศัยอยู่มีนิสัยอย่างนี้อยู่มีวิสัยนี้อยู่ก็คืออนุสัยนี่แหละ มันตามตัวเราไปอยู่ตลอด จนกว่าเราจะปล่อยมัน อนุ นะ อนุมันไม่ได้ไปเป็นเป็นเจ้านายเรา อนุสัยไม่ได้เป็นเจ้านายเรามันเป็นตัวน้อยๆอยู่กับเราเนี่ยแหละมันตามเราอยู่มันไม่มีอำนาจเหนือเราอนุสัย นะ เป็นตัวเราที่เรายัง อนุโลมเอาอนุโลมมาใช้ก็ได้ เป็นตัวเราที่ยังอนุโลมให้มันมีตัวเราอยู่ อนุสัย อนุโลมให้มันมีตัวเราอยู่ ก็ได้ นะ
ครับผม
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพระท่านครับ
อ่าทีนี้
เดี๋ยวจะก่อน
ยังไม่ได้เอาอภิภู
ก่อนจะตอบเรื่องอภิภูพอดีท่านตอบปัญหามาแล้วครับ
ฮะ
ท่านสมณะสมณะพิสุทโธได้ตอบมาแล้ว
ว่า
เรื่องที่คนขอมาหาต้นฉบับไม่เจอ พ่อครูเทศไว้ไม่น้อยกว่าสี่สิบห้าปีก่อนอาตมาบวชด้วยซ้ำไป ไม่มีใครบันทึกเสียงเก็บเอาไว้เลย
เออ
นะครับคุณแก้วคุณปะแก้วขวัญผ่อง แจ้งลูกค้าได้เลยนะครับ ซึ่งที่พระท่านได้อธิบายจบลงเมื่อกี้นี้คือเรื่องฌาน ซึ่ง คนเขาแปลกันนักเรียนฟังไว้นะครับว่าเขาเคยแปลเอาไว้เป็นอีกแบบหนึ่ง ว่าแปลว่าเพ่ง ซึ่งนั่นก็คือทำให้เกิดผลเพื่อความสงบอย่างเดียวเลย ปกติแล้วคนเรามันจะคิดหลายอย่าง คิดแค่สองอย่างจิตมันก็ยังวอกแวกไปซ้ายไปขวา นี่เขาจะตัดใจให้เหลือแต่อย่างเดียวแล้วคิด ไม่คิดเลยให้นิ่งอยู่กับ สิ่งที่เพ่งอยู่นั่นแหละ จึงเกิดจิตสงบ สิ่งเหล่านี้คนทั้งโลกเข้าใจดีคือทำจิตให้มี สมาธิหรือจะเรียกว่าเป็นฌาน ซึ่งมีผลแค่ทำให้จิตมัน หายวอกแวก จิตมันเกิดความสงบตั้งมั่นขึ้นมา แต่กิเลสไม่ได้ลดหรอกนะ ถ้าอย่างพ่อท่านอธิบายนี่ พ่อท่าน ทำการใช้ปัญญาเนี่ยเป็นไฟ ไปเผากิเลสแล้วกิเลสมันสงบลง ความฟุ้งซ่านของจิตก็จะลดลงเป็นความสงบแท้จริงยิ่งกว่า นั่นคือฌานที่พระท่านอธิบายนะครับ เหลือแต่คำสุดท้ายนะครับว่าเขาถามว่าอะไรนะ
อภิภู
ครับผม
ฌานก็อภิภู อ้าวเหลือเวลาอีกนิดเดียว
นมัสการ
ห้านาทีไม่ถึงดีแล้ว อภิภู แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่ ในพจนานุกรมบาลีเขาก็แปลว่าอย่างนั้น อภิภูแปลผู้ยิ่งใหญ่ นะ คือเป็นคนที่เจริญ เป็นคนประเสริฐเป็นคนเจริญที่ พัฒนาตนเองมีความรู้ความสามารถในทางโลกุตรธรรมไปจนกระทั่ง อภิภูคือผู้มีอภิพายตนะแปด อภิ อายตนะ มีอายตนะยิ่งอภิเนี่ย อภิภูอภิพายตนะเนี่ยแหละอภินี่ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ที่มีความรู้ในเรื่องอายตนะถึงแปดข้อ เป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถรู้ทั้งรู้ทั้งเป็นได้ ถึงแปดข้ออาตมาก็ค่อยๆทยอย ทยอยอธิบายสู่ฟังไปที่จริงมันเป็นเรื่องสูงเรื่องสูงของสยังอภิญญา สูงจากฐานะอาตมาระดับเจ็ด เป็นระดับแปดอภิภูเนี่ย อาตมาก็เริ่ม ระดับแปดก็เริ่มมีความรู้ในอภิภูมาขึ้นมาเรื่อยๆๆนะ ตามลำดับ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  ก็เอาตัวอย่างนิดหน่อยเช่น
ครับ อ่าใน
ทำไมเราเอ่อเข้าดาวเคยเอาไว้ ให้เห็นว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่ก็ไม่
เขาปลดลง
เปิดเปิดมามั่งปิดมั่งอ่าเปิดมาหน่อย
อ่า สองนาที
สองนาทีกว่าครึ่งสองนาทีครึ่ง
ครึ่ง
อภิภูคือผู้มีอภิยา อภิพายตนะแปดอายตนะที่ยิ่งใหญ่แปด อายตนะที่ยิ่งใหญ่เรียกว่าอภิพายตนะข้อที่หนึ่งคือ เป็นผู้ที่ มีความรู้เป็นอัตโนมัติอยู่แล้วว่ารู้ทั้งภายนอก รู้ทั้งภายในคู่กันเรียกว่ากาย ไม่แยกกันแล้ว คนที่รู้ภายนอกกับภายในพร้อมกัน ไม่แยกกัน คนนี้เป็นคนชั้นหนึ่งเป็นคนพิเศษชั้นหนึ่ง รู้แต่ภายนอกเฉยๆมันก็แค่นั้น รู้แต่ภายในให้เก่งให้ตายไงพวกหลับตาปฏิบัติรู้แต่ภายในภายในให้เก่งให้ตายก็แค่นั้นนะ ไปไหนไม่ออกหรอกบรรลุธรรมไม่ได้ บรรลุธรรมไม่ได้รู้อย่างใดอย่างเดียว รู้แต่ภายนอก ไม่รู้ภายในร่วม รู้แต่ภายในไม่รู้ภายนอกร่วม ไม่บรรลุนิพพานไม่บรรลุธรรมะของพระพุทธเจ้า ต้องมีสองเสมอ เพราะฉะนั้นเทวนิยม รู้จักพระเจ้าแต่ภายในอย่างเดียว ภายนอกที่กระทบด้วยตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่รู้เลยไม่มี อยู่ไหนพระเจ้าในมาสัมผัสดูที่มือจับ ตาเห็น ได้ยินเสียงจริงๆเดี๋ยวนี้ ได้กลิ่นอ้าว ลิ้นแตะได้อ้าว ไม่ได้ ก็ไม่ถือว่าเป็นสัจจะครบบริบูรณ์ เมื่อไม่ไม่มีสัจจะครบบริบูรณ์ ก็ปฏิบัติธรรมบริบูรณ์ไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นแม้ข้อเดียวนามรูป หรือ ภายนอกกับภายในเท่านี้ไม่ครบ นี่เป็นอภิภายตนะข้อที่หนึ่ง มีสัญญาการกำหนดรู้ภายนอกภายใน สัญญาคือการกำหนดรู้หรือการสัญญามั่นหมายสำคัญมั่นหมายไอ้นี่ภายนอกนะไอ้นี่ภายในนะ สองเป็นหนึ่งหนึ่งเป็นสอง แค่นี้อันเดียวเนี่ย คุณไม่มีแล้วเนี่ยคุณยังไม่ใช่อภิภูเลย คุณจะเอาเป็นอภิภูได้ ต้องมีข้อนี้เป็นข้อที่หนึ่ง จากนั้นจึงจะรู้ปริตัง และจึงจะรู้ไปถึงอัปปมาณา จึงจะรู้ทุพนับทุพนาสุพนา อะไรนี่เป็นต้น
ครับผม
ฝากไว้ก่อนโอฬาร
ครับผม